โจทย์ให้มาแล้ว สองหมื่นห้าพัน ลบด้วย แปดพัน เท่ากับเท่าไหร่
อ่าข้อที่สองข้อที่สอง
ใครได้ยกมือ
เที่ยวอยู่
ตอบได้ไหมคะ เวลาคนตอบที่ตอบผิดเนี่ยเป็นไรไหมคะ เป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไรคุณไม่ว่าแต่คุณจะให้คำแนะนำว่าหนูควรทำแบบนี้ เดี๋ยวนักเรียนเก่งเอง ตอนนี้สหรัฐเก่งไปคนหนึ่งแล้วนะคะคนอื่นเก่งด้วยไหมเก่งด้วยส่งไมค์มาที่ใบหยกค่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปจะต้องเป็นคนอื่นนะ ลองดูค่ะผิดถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันอ่ะทุกคนเตรียมตัวฟัง
แม่มีเงินสองหมื่นห้าพันบาท
อ่ะขอข้อที่หนึ่งก่อน แม่มาแล้วแม่ที่พ่อมาคราวนี้แม่มาด้วยแม่มีเงินสองหมื่นห้าพันบาทดีมากต่อไปค่ะ
ซื้อของ บาท
คุณแม่ใช้เงินเก่งมากเลยซื้อของไปแปดพันบาทพอได้ไหม ได้หรือนักเรียนบอกว่าซื้ออย่างอื่นได้ไหมคะได้แบบนี้ครูก็ตกลงนะคะได้ค่ะ ท่อนที่สองแล้วนะ ท่อนที่สามค่ะสุดท้าย
แม่มีเงินเหลือทั้งหมดกี่บาท
ตอนนี้ประโยคก็บอกว่าแม่มีเงินเหลือทั้งหมดกี่บาทมันสำนวนนะคะ สำนวนเป็นไงราบรื่นไหมลืมมีขัดติดขัดเล็กน้อย ติดขัดไหม ติดขัดเล็กน้อย คำว่ามีมีหมายความว่าเงินมันต้องมากนะแต่ถ้าสมมติเงินน้อยลงเรามักจะใช้คำว่าเหลือเพราะฉะนั้นประโยคสรุปอีกครั้งหนึ่ง
แม่เหลือเงินเท่าใด
แม่เหลือเงินเท่าใดแบบนี้ได้ไหมคะได้หรือบอกแม่เหลือ ประโยคบอกว่าข้อที่หนึ่ง แม่มีเงินสองหมื่นห้าพันบาทถูกไหม ถูกข้อที่สองซื้อของไปแปดพันบาท ได้ไหม ได้ยังได้อยู่ยังยังพอได้อยู่นะคะยังไม่ขัดเท่าไหร่ สิ่งที่จะถามก็คือแม่เหลือเงินกี่บาทตอนนี้ถูกต้องหรือยัง ถูกต้องแล้วปรบมือให้ประโยคดังๆค่ะเก่งมาก เก่งมากค่ะคราวนี้เรามาดูของครูบ้างของครูก็จะเป็นดูซิเป็นใครดี เห็นไหมคะความคิดเราตรงกันเลยพ่อแล้วก็ต้องมาแม่แม่มีเงินสองหมื่นห้าพันบาทแต่ของครูเน้นลงไป ซื้อโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่คะ แปดพันบาทสรุปว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือแม่เหลือเงินกี่บาทแบบนี้ได้ไหม ได้ ครูอยากทราบคำตอบนักเรียนบอกคำตอบครูด้วยคำตอบสรุปว่า นักเรียนเก่งมากเลย นะคะนักเรียนตาโตทีไรนักเรียนตอบได้ทุกทีเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่ไหมคะสรุปว่าแม่เหลือเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทได้คำตอบแบบนี้นะ นะคะยากไหม นักเรียนบอกไม่ยากเลยขอตัวอย่างที่สามขอตัวอย่างที่สามนะคะแบบนี้ค่ะนักเรียนอ่านค่ะ นักเรียนอ่านแบบนี้ก็ได้รูปสี่เหลี่ยมจะได้เห็นเท่ากันรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมบวกด้วยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่ากับสองหมื่นสี่พันรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้คือตัวไม่ทราบค่านักเรียนสังเกตว่าที่นักเรียน อ่านโจทย์มาที่นักเรียนเรียนมาเนี่ยมักจะใช้แทนรูปสี่เหลี่ยมนี้ว่า จำนวนหนึ่งเวลาเขาเป็นโจทย์จะเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งไม่รู้อะไรแหละแต่ต้องเป็นจำนวนหนึ่งนักเรียนลองสร้างโจทย์ขึ้นมาสิคะ สารัตได้แล้วก็บอกสารัตนี่เลยนะคะสารัตน่ารักมาก นะคะแต่ตอนนี้มีบอสยกมือต้องให้บอสนะคะ บอสหนูพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าครูอ่านโจทย์ให้ก่อนนะคะรูปสี่เหลี่ยมก็คือตัวไม่ทราบค่าตัวนี้แหละบวกด้วยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่ากับสองหมื่นสี่พันบอสลองสร้างโจทย์ให้ครูซิบอสจะได้เป็น
ลุง ลุงเอาเงินจำนวนหนึ่งไปฝากธนาคาร
อ่ะเดี๋ยวช้าๆลุงนำเงินจำนวนหนึ่งไปฝากธนาคาร คือตัวไม่ทราบค่าถูกไหม
ถูกครับ
เพราะเราแทนด้วยจำนวนหนึ่งลุงฟังให้ดีนะคะนำเงินจำนวนหนึ่งไปฝากธนาคารครูยังไม่บอกว่าถูกหรือผิดบอสต่อ
ลุงเอาเงินมาฝากธนาคารเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ลุงนำเงินมาฝากธนาคารเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถูกไหม ถูกเนาะถูกแต่คำอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะอ่ะต่อไป
ลุงมีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นสี่พันบาท
ลุงมีเงินฝากในธนาคารรวม นะคะกูก็ไม่นิดนึงรวม สองหมื่นสี่พันบาทโอ้บอสเก่งอะแต่งโจทย์ได้ยาวมากเลยแล้วไงต่อ เอ๊ะเงินจำนวนหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยบอสทราบมาจำนวนเท่าไหร่ เป็นเงินที่ลุงมีอยู่เดิมไหม มีเพราะฉะนั้นบอสลองสรุปสิคะสรุปจากสิ่งที่โจทย์ถามคือเราต้องการตัวนี้แหละ เดิมอ่ะผู้ช่วยเดิม
เดิมลุงมี เงินอยู่
เท่าไร
ในธนาคารที่ฝากตอนแรก
โอ้โหได้ค่ะได้ได้ครูเข้าใจนักเรียนเข้าใจไหมเขาบอกว่าเดิมลุงมีเงินอยู่ในธนาคารที่ฝาก
เอ้ย
ครั้งแรกเออเข้าใจแต่ว่าจบจะยาวนิดนึงครูเข้าใจ อีกนิดนึงยังไม่จบ
เป็นจำนวนกี่บาท
เป็นจำนวนกี่บาทถ้านักเรียนฟังแล้วถูกไหมคะ ถูกต้องปรบมือให้บอสดังๆค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยแสดงว่าได้ผลนะคะเนี่ยแต่โจทย์บอสจะยาวมากแต่เราสามารถเข้าใจได้คือบอสอยากจะบอกว่าเดิม นะคะลุงมีเงินอยู่ในธนาคารจำนวนหนึ่ง ลุงมีเงินในธนาคารจำนวนหนึ่ง ฝากเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท รวมเป็นเงินในธนาคารสองหมื่นสี่พันบาท เดิมลุงมีเงินในธนาคารกี่บาทแบบนี้จะกระชับนิดนึงแต่บอสพูดมาถูกต้องเลยเก่งมากนะคะมาดูของครูบ้างของครูก็จะเป็นแบบนี้ครูก็จะใช้วันแรก นะคะวันแรกแม่ค้าขายของได้เงินจำนวนหนึ่งเห็นไหมคะจะต้องมีคำว่าจำนวนหนึ่งคือตัวไม่ทราบค่าตัวนี้แหละเราต้องเริ่มแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วอันนี้น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ดี วันที่สองนะคะวันที่สองขายได้อีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทสรุป รวมกี่วัน รวมสองวันมีวันที่หนึ่งวันที่สองก็ต้องรวมสองวันรวมสองวันแม่ค้าขายของได้เงินสองหมื่นสี่พันบาทแต่นี่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือตัวไม่ทราบค่าตัวนี้คืออะไร สรุปตัวไม่ทราบค่าตัวนี้คือ แม่ค้า วันแรกวันแรกแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาทดีมากนะคะตรงนี้จะเป็น คำถามหรือสิ่งที่โจทย์ถามเอามาจากตัวไม่ทราบค่าตัวบนนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นสรุปว่าวันแรกแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาท ครูอยากให้นักเรียนหาคำตอบนะเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันบาทนักเรียนหามาได้อย่างไรล่ะ หามาได้อย่างไร ก็นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้เป็นการบวกใช่ไหมคะเอาผลบวกคือสองหมื่นสี่พันลบด้วย ตัวบวกตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันจะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งก็คือหนึ่งหมื่นสามพันดังนั้นสรุปว่าแม่ค้าขายของได้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันบาท เก่งมากพอได้ไหมเนี่ย ได้นะคะยากไม่ยาก ยากไหมคะ นักเรียนบอกไม่ยากเลยแบบนี้ถ้าครูให้ทำอีกนักเรียนทำได้หรือไม่ ทำได้นะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างอ่ะลองดูอันนี้นะ อ่านพร้อมกันค่ะอ่านว่า รูปสี่เหลี่ยมลบด้วย ครูขอโจทย์ค่ะ อุตสาหรัฐยกมือปั๊บเลย คนอื่นเร็ว คนอื่นแล้วค่ะ การคิดวิเคราะห์ในวิชาคณิตศาสตร์ตอนนี้นะคะสหรัฐ ครูให้เต็มสิบเลยนะ คนอื่นครูก็ให้เต็มสิบอยู่ ใครตอบทุกวันนี้เต็มสิบเลยไม่มีลด นะคะได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆใบหยกได้แล้วคนอื่น วันนี้สาระตอบแล้วใบหยกตอบแล้วอยากให้คนอื่นตอบบ้างถูกผิดไม่เป็นไร ลองดูค่ะ ลองไหม อ้าวไปที่ชนทิชา เห็นไหมคะมาที่ชนทิชา ว่าไงคะ
ป้ามีเงินในธนาคารจำนวนหนึ่ง
ตอนนี้เราไม่ไปไหนเราอยู่ที่ธนาคารป้ามีเงินในธนาคารจำนวนหนึ่งเอาได้ ต่อไป
ป้าถอนเงินจำนวนหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ
ถอนออกมาหนึ่งหมื่นหกพันบาทเงินลดลงไหม ลดลงใช่เลยอ่ะต่อไป
ป้า ป้ามีเงินในธนาคารทั้ง ป้าเหลือเงินในธนาคารกี่บาทเฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะช้าๆไม่เป็นไร
ป้าเหลือเงิน
อ่ะ ทวนอีกนิดนึงป้ามีเงินอยู่ในธนาคารจำนวนหนึ่ง ใช่ไหมคะถอนออกมาหนึ่งหมื่นหกพันบาท ถอนละถอนแล้วเพราะฉะนั้น เหลือเงินเท่าไหร่ ช่วยละช่วยละเหลือเงินเท่าไหร่ เหลือเงิน
สามพัน
สามหมื่นหกพันบาทสรุปสิ่งที่โจทย์ถามเอามาจากตัวไม่ทราบค่าตัวนี้
หกพันบาท เดิมป้ามีเงินทั้ง
เท่าไหร่
กี่บาท
เดิมป้ามีเงินเน้นอีกนิดนึงอยู่ในธนาคาร
ในธนาคาร
ทั้งหมดกี่บาทได้ไหมคะแบบนี้
จ้ะ
ได้ปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ เก่งมากเก่งมากมาดูของครูบ้างของครูบอกว่าไอ้ตัวไม่ทราบค่าตัวนี้ครูบอกลุงเห็นไหมใกล้เคียงกันเลยบอกไม่ไปไหนอยู่ในญาติพี่น้องเรานะคะ ลุงมีเงินจำนวนหนึ่ง ราคาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครูก็คิดว่าเอ๊ะอะไรมันจะเหมาะนะจะบอกซื้อเก้าอี้เอ๊ะมันจะไม่เหมาะนะครูบอกซื้ออะไรคะโทรทัศน์ได้ไหมราคาเท่านี้ได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะซื้อโทรทัศน์ราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะคะแล้วครูบอกว่าลุงเหลือเงินอีกสามหมื่นหกพันบาทคล้ายๆกันเลย สรุปสิ่งที่โจทย์ถามจะต้องเป็นตัวไม่ทราบค่าตัวนี้ สรุปว่าลุงมีเงิน กี่บาทหรือบอกว่าเดิมลุงมีเงินกี่บาทหรือนักเรียนอาจจะบอกว่าเดิมลุงมีเงินเท่าใดก็ได้ พอนักเรียนได้แบบนี้แล้วนักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยัง ได้ยัง นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วเขียนเป็นโจทย์ปัญหาได้แล้วได้คำตอบยัง ขอคำตอบค่ะคำตอบคือ ห้าหมื่น สรุปว่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะบอกแล้วผิดได้แก้ไขได้ เท่าไหร่คะ นักเรียนสังเกตว่าโจทย์เนี่ยตัวตั้งหายไปถูกไหม ตัวตั้งหายไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนไหนมากที่สุดในเรื่องของการลบตัวตั้งหรือตัวลบหรือผลลบ ตัวตั้งสังเกตว่าครูเคยแนะนำนักเรียนแล้วว่าถ้าเป็นโจทย์การลบเวลาตรวจคำตอบเราใช้การบวกเข้ามาช่วยดังนั้นตัวนี้นักเรียนใช้ผลลบคือ สามหมื่นหกพัน บวกด้วยตัวลบคือ หนึ่งหมื่นหกพัน บวกแล้วจะได้เท่ากับ ห้าหมื่น จริงๆครั้งแรกนักเรียนก็ตอบแบบนี้แหละสรุปค่ะสรุปว่าพร้อมกันสรุปว่า เดิมลุงมีเงินห้าหมื่นสองพัน บาทด้วย ได้ไหมคะ ได้คราวนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้ว วันนี้ครูมี ในกิจกรรมมาฝากครูให้เป็นกลุ่มเลยค่ะ ครูแบ่งกลุ่มเดี๋ยวขออย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าเวลาเราใกล้หมดนะคะอ่ะลองดู ขอตัวแทนเหมือนเดิมค่ะกลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิมกลุ่มเดิมๆเลยค่ะกลุ่มสองกลุ่มสามเลือกเลยค่ะแล้วเลือกปากกาไปหนึ่งด้ามในแต่ละข้อไม่เหมือนกัน นักเรียนเลือกเลยค่ะแต่แต่ละข้อไม่เหมือนกัน นักเรียนคะตอนนี้ในแต่ละกลุ่มได้ นะคะได้แบบ กิจกรรมของครูไปแล้วนักเรียนดูโจทย์ค่ะสร้างโจทย์เหมือนเดิมเลยทุกคนได้แล้วลงมือทำอย่างรวดเร็วครูขออย่างรวดเร็วค่ะ ช่วยกันค่ะในแต่ละกลุ่มช่วยกัน ในแต่ละกลุ่มช่วยกันค่ะ เร็วค่ะครูให้เวลาสามนาทีนะคะ ครูให้เวลาสามนาทีค่ะ นักเรียนคะทุกคนนะคะแสดงความคิดเห็นได้แต่ขอเสียงเบานิดหนึ่งนะคะ ลงมือค่ะ ครูให้เวลาสามนาทีนะคะนักเรียนตั้งประโยคนะคะเขียนให้เป็นโจทย์ปัญหา
ตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องทำนะให้ดูดูเขาไปก่อน
ขา เอื้อมมานิดนึงได้
อ่าศึกษาเขาไปก่อนดูตามเขาไปก่อนเดี๋ยวยังไม่ให้ทำอะไรให้ดูไปก่อน
ตอนนี้ครูมีความรู้สึกว่าวันนี้นักเรียนน่ารักมากเลยทุกคนช่วยเหลือกันดีนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานกลุ่มของนักเรียนวันนี้เสียงค่อนข้างใช้ได้เบามาก นะคะ การศึกษามีบ้างเล็กน้อยไม่ว่ากัน นักเรียนนึกถึงความสมเหตุสมผลความเหมาะสมด้วย มีใครเสร็จแล้วมีไหม เสร็จแล้วขอนำเสนอเลยนะคะ ใครเสร็จก่อนเชิญเลยค่ะ เมื่อนักเรียนได้โจทย์แล้วนักเรียนช่วยกันแต่งโจทย์ที่ครูกำหนดให้ตามสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นะคะเสร็จแล้วหาคำตอบออกมาค่ะ เขียนโจทย์ให้สมบูรณ์แล้วหาคำตอบมาเป็นบรรทัดสุดท้าย เสร็จไหมมีกลุ่มไหนเสร็จไหม แต่ถ้าทางคุณจะโดนย้อนรอยใช่ไหม เสร็จยังคะ ใครเสร็จแล้วขอนำเสนอเลยค่ะ ขอคำตอบด้วย กลุ่มไหนเสร็จแล้วนักเรียนส่งตัวแทนพร้อมปากกานะคะไปนำเสนอเลยค่ะ เสร็จแล้วเชิญค่ะเป็นกลุ่มที่สาม นำปากกาไปด้วย ไปหน้าชั้นเรียนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เสร็จไหมคะ จริงๆแล้วถ้าสมมติครูถามนักเรียนปากเปล่าเนี่ยนักเรียนสามารถตอบได้ทันทีเลยแต่พอเวลาครูให้นักเรียนเขียนอาจจะช้าสักนิดหนึ่ง เสร็จไหมคะ อย่างน้อยๆสักหนึ่งตัวอย่างสองตัวอย่างก็ยังดี เสร็จไหม กลุ่มที่หนึ่งนะใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จยัง กลุ่มที่สองใกล้ยังคะกลุ่มที่สองใกล้ยังโอ้กลุ่มที่สามเสร็จแล้วเชิญกลุ่มที่สามค่ะ เชิญกลุ่มที่สามค่ะ พร้อมปากกาเอาไปด้วยค่ะหนูหยิบปากกาไปด้วยเผื่อมีการแก้ไข กลุ่มไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูไปยืนรอค่ะนำเสนอทีละกลุ่มนะคะส่งตัวแทนไปนำเสนอทีละกลุ่ม พร้อมไหมคะ พร้อมไหม อ่ะนักเรียนคะกลุ่มไหนไม่เสร็จไม่เป็นไร นักเรียนหันหน้ามาดูที่จอโทรทัศน์ค่ะ เรามาดูของกลุ่มที่หนึ่งก่อนเชิญสารัตเลยค่ะสารัตนำเสนอเลย อ่านโจทย์ก่อนเป็นข้อที่สามโจทย์บอกว่า
ตัวไม่ทราบค่าบวกด้วยห้าพันเท่ากับหกพันเจ็ดร้อยครับ
รูปสี่เหลี่ยมบวกด้วย ห้าพัน เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อย นะคะดังนั้นโจทย์จะได้เป็น
ร้านขายต้นไม้ มีจำนวน ร้านขายต้น
ร้านขายต้นไม้มีต้นไม้จำนวนหนึ่ง
ต้นไม้ ไม้จำนวนหนึ่ง
ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะถูกต้องแล้วแต่ไม่โทรมันอาจจะมองไม่ชัดเจนอ่ะต่อไป ตัวไม่ทราบค่าแล้วได้แล้วต่อไป
ซื้อต้นไม้มาขายเพิ่มอีกห้าพันต้น
ซื้อต้นไม้มาขายเพิ่มอีก ห้าพัน ต้นถูกไหม ถูกข้อที่สองถูกค่ะสรุปค่ะสิ่งที่โจทย์ถาม
ร้านขายต้นไม้มี ต้นไม้ทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย ต้น
ร้านขายต้นไม้มีต้นไม้ขายทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย ต้น ว่าไงต่อ
เดิมร้านขายต้นไม้มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น
เดิมร้านขายต้นไม้ มีต้นไม้ กี่ต้นแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมคะได้หรือนักเรียนจะเติมคำว่าทั้งหมดกี่ต้นก็ได้นะคะแบบนี้ครูเป็นงานนักเรียนถูกไหมถูก ถูกปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งดังๆค่ะ เก่งมากนะคะ นักเรียนคะนักเรียนสังเกตว่าเวลาที่นักเรียนแต่งโจทย์เสร็จนะคะนักเรียนต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมอย่างสมมติว่าเวลาที่นักเรียนจะสร้างโจทย์นักเรียนก็ต้องดูว่าควร โจทย์ที่นักเรียนสร้างเป็นไปได้หรือไม่นะคะถ้าเป็นไปไม่ได้แสดงว่าโจทย์ที่นักเรียนสร้างเนี่ยสมเหตุสมผลไหม ไม่สมเหตุสมผลดังนั้นต้องระวังด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ทีนี้จะให้ทำแล้วทีนี้ ฝึกทำ นี่ ทำ อันนี้ทำใส่ หนังสือแบบฝึกหัดเลยอ่า ทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า สี่สิบ ครับ มีทุกคนแล้วหนังสือแบบฝึกหัด ให้ทำใส่ให้ทำใส่หนังสือเลย หน้าแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสอง สองแบบฝึกหัดนะครับ เราเรียนมาเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละเอามาใช้นี่อันนี้ให้ให้ทำใส่ในหนังสือเลย นะครับทำใส่ในหนังสือ สองจุดหนึ่งหนึ่ง กับ สองจุดหนึ่งสอง หน้า สี่สิบ หน้า สี่สิบเอ็ด หน้า สี่สิบสอง หน้า สี่สิบสาม นะครับ ทำวันละข้อฝึกทำไป อ่ะ วันนี้ ได้งานแล้วนะ ให้ทำใส่ใส่ใส่หนังสือเนี่ยใส่หนังสือตัวนี้ทำใส่หนังสือฝึกทำเลย เช่นข้อหนึ่ง
ทำข้อไหนคะ
หน้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
หน้าสี่สิบกับหน้าสี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อ่าสี่สิบสาม นี่แหละ ครับ หน้าสี่สิบเอ็ดหน้าสี่สิบสองหน้าสี่สิบสาม ทำเสร็จวันนี้ก็ได้ทำวันละข้อฝึกทำวันละข้อไปนะครับ อ่าโอเค วันนี้เจอกันพรุ่งนี้เข้าเรียน ภาษาไทยด้วย ครับ ตามเวลาเรียนปกติ อ่า สำหรับวันนี้ ให้ทำให้เสร็จด้วยนะ ทำงานให้เสร็จฝึก
ค่ะ
แต่ขี้เกียจอ่าวันนี้เจอกันแค่นี้ สวัสดีครับ
ครูโกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเยี่ยมมาก โอเค อ่า